น้องถามมานะคะ เปิดคลินิกแล้วเราได้เงินเดือนไหมเอาจริงอันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะ แต่พี่แนะนำว่าจริงๆอ่ะควรได้นะออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ได้มีความรู้ด้านธุรกิจอะไรขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเรียนหาความรู้เกี่ยวกับการบริหารเพิ่มเติมอยู่ แต่ว่าเนื้อหาหลังจากนี้พี่ขอตอบตามประสบการณ์ของพี่ที่เปิดคลินิกมาประมาณปีกว่าๆที่บอกว่าควรได้เนี่ยเพราะว่า 1. เปิดธุรกิจตอนช่วงแรกเหนื่อยมากๆ คือจะบอกแบบนี้นะ อาชีพหมอฟันอ่ะการที่เราไปเป็นมือปืนอ่ะถ้าเราทำเยอะๆแบบขยันอ่ะรวยกว่าคนเปิดคลินิกอีกไม่ปวดหัวด้วย อ่ะมองย้อนกลับมาที่ตัวพี่ พี่ก็มองเหมือนกันในบางจังหวะนะว่าเออแต่เรามาเปิดคลินิกอะเหนื่อยมากๆเลย คิดงานตลอดแบบเกือบ24 ชั่วโมงจนเอาไปฝันนะการที่เราทุ่มเทต้องทำงานขนาดนี้อะมันก็พอเรามีเงินเดือนในจุดนี้เป็นเงินเดือนผู้บริหารอะไรเงี้ยมันก็เหมือนช่วยเป็นแบบหล่อเลี้ยงจิตใจได้นิดนึง ข้อที่ 2 พี่ว่าข้อนี้สำคัญในมุมมองด้านธุรกิจนะตัวพี่อะมองว่าถ้าสมมติว่าเราทำเป็นเงินเดือนเป็นกิจลักษณะเลย แล้วก็ปลายปีอาจจะมีเงินปันผล หรือว่าเราจะปันผลทุกกี่เดือนกี่เดือนอะไรว่าไป อันนี้มันจะทำให้ตัวกำไรที่เราได้มาตัดปันผลออกแล้ว ตัดเงินเดือนของเราที่เราลงมือในการบริหารไปแล้ว จะมีกำไรส่วนที่เหลือกำไรที่เราได้มาจุดนี้สามารถเอาไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนต่อ โดยที่เราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเสี่ยงไปกู้ หรือกู้น้อยลงความเสี่ยงเราก็จะลดลง ถ้าอย่างตอนนี้คลินิกพี่ก็เปิดมาประมาณปีกว่าๆแล้วเนาะจะเริ่มมีเงินทุนหมุนเวียน ตัวเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยพี่ก็จะเอาไปซื้ออุปกรณ์ที่มันดีขึ้น หรือจะเอาไปขยายกิจการอย่างของพี่นะคะก็คือการจะขยายตัวชั้น2นะคะเพิ่มไปอีก 2 ห้อง ถ้าเราไม่แบ่งเงินแยกกันเป็นส่วนไปเลย พี่ก็มองว่ามันก็จะทำอะไรแบบติดขัดไปหมดเลยอะอยากขยายก็ขยายไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีเงินทุนตรงกลาง นอกจากเรื่องนี้ก็อย่าลืมพวกถ้าสมมติว่าใครทำบัญชีเองอยู่ ใครทำ HR หรือว่าใครทำพวกการตลาดอะไรแบบเนี้ยก็ต้องหาเงินเดือนให้ตัวเองด้วย อันนี้พี่ว่าก็สำคัญ เพราะว่าในอนาคตถ้าเราจะเอาไปจ้างคนอื่นอะเราก็โยกเงินตรงนี้จากที่ให้ตัวเองเอาไปให้คนอื่นได้เลย เราก็จะเห็นภาพรวมของกิจการเราแล้วว่าเออมันมีตรงนี้ตรงนี้ครบแล้วมันไปต่อรอดไหม คิดว่าคร่าวๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใครสงสัยอะไรอยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย